แล้วเขาใช่พ่อใช่แม่หนูไหม
เขาบอกว่าเขาเป็น พ่อแม่บุญธรรมเฉยๆ
แล้วหนูตกลงหนูเป็นลูกใคร
รู้จัก สามีของ แม่ตุ้มไหม
รู้จักค่ะ
ชื่ออะไร
พระอบไอเผชิญค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
เชิญเชิญค่ะ
ชื่อเชิญเหรอครับ
ค่ะ
ตาเชิญนะเขาเอามาให้ฉันก็เลี้ยงพอละปูเป้พอละ ไอ้ขานได้แล้วยายแล้ว เมียของตาเชิญก็พาไป
คนที่เลี้ยงหนูมาเขาก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่หนูเหมือนกันแล้วตกลงใครเป็นพ่อเป็นแม่หนูหนูงงไปหมดแล้ว
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับแม่อบเชยเขาเล่าให้เต้ยฟังว่า ก่อนที่พี่ปูเป้จะไปกับเขาอะ สามีของแม่ตุ้มเนี่ย ไปรับพี่ปูเป้มาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพซึ่งแกจำไม่ได้ว่าโรงพยาบาลอะไรทีเนี้ยแกก็ ไป ทำมาหากินอยู่ที่สุราษฎร์ แฟนแม่ตุ้มเนี่ยนะอุ้มพี่ปูเป้ไปทำมาหากินอยู่ที่สุราษฎร์บ่อกุ้งหรืออะไรสักอย่างเขาทำกะปิทำเคยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเจอสองผัวเมียชื่อพ่อวิโรจน์กับแม่อบเชยเนี่ยอยู่ที่นั่นก็เลยเอาพี่ปูเป้ฝากให้เลี้ยง
ค่ะ
แม่อบเชยก็รับไว้เลี้ยงสองคนกับพ่อวิโรจน์ ก็พาไปแจ้งเกิดแจ้งอะไร ครับผม ทีนี้ แม่อบเชยแกเล่าว่าไม่รู้ว่าสามีของ แม่ตุ้มเนี่ย แกนึกโกรธอะไรหรือว่าทะเลาะอะไรกันณช่วงนั้น
เขาพาหนูหนีมา
ก็เลยขโมยลักกลับมาให้แม่ตุ้มเหมือนเดิม
อ้าวแล้วตกลงเป็นลูกใคร
อันเนี้ยเรายังหาคำตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้พ่อไอ้แฟนของแม่ตุ้มก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
เขายังอยู่ค่ะแต่
เขายังอยู่เหรอ
เขาไล่หนูออกแล้วค่ะเพราะว่าเขาบอกหนูแล้วว่าต้องถ้าหนูออกจากที่นี่ไปคือหนูไม่ใช่ลูกเขาแล้วค่ะ
ออกจากที่นี่คือออกจากที่ไหน
ที่บ้านน่ะค่ะ ที่บ้านที่หนูเคยอยู่มา
อ๋อ
ใช่ค่ะหนูก็เลยพอพี่เต้ยบอกว่าแม่อบเชยกับพ่อวิโรจน์รับหนูเป็นลูกบุญธรรมแล้วพ่อก็พาหนูหนีมา หนูก็ไม่รู้ว่ามันชีวิตหนู มันโตมาแบบไหน
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า